มื้อนี้ ฝนตกตอนเช้า อยู่อำเภอบันดุง จังหวัดอุดรธานี กำลังว่าจะออกไปอัน เมืองเลยเลยฝนตกก็เลยฝน ฝนก็เลยตกหลัด หลายเดือนเนี่ยฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยอยู่บันดุงเนี่ย เอาเทลงมามันฝนเทลงมา
เดินเด้อไม่เถ่าเอ้ยบึงเมืองอุดรเด้อ
เมืองอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับตอนนี้ถึงจังหวัด อุดรธานี สบายดีพี่น้องตอนนี้ฮอด จังหวัดอุดรแล้วเด้อ แล้ว ออกอุดรจะมุ่งหน้าไปเส้นหนองบัวลำพู เป้าหมายปลายทางคืออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ภูเรือ ครับ คือลูกเศรษฐีด้วยเนี่ย
อืม
ระดับแบบระบาวพวก
แวะพักเอา เข้าห้องน้ำระหว่างทาง อุดร หา หนองบัวลำภู
บรรยากาศนะ อืมสอบก็ไม่เราเนาะ
โอ้ย สิเป็นไหนฮะ
เออสิไปขนาดว่านี่นี่นี่บ่ายสามนี่นี่ อากาศยังแบบนี้นะสบายสบาย เจ็ดเรียนโอ้มีหนาเว้ยโอ้มีหอดเกลือขายเว้ยเดี๋ยวนี้ โอ้ยเสือ้
โอ บ้านนั่งนี่ สวยว่ะ
อ๋อ
เป็น
ระดับ
เป็นเงินทรงไทย
ระดับระ
ใส่ก็มีต้นสน
เออ นี่ตั้งแต่ประเทศนอกเลย นี่สวนธรรมศาสตร์ด้วยนี่
อืมสวนธรรมศาสตร์
แบบนี้บ่หม่องพ่อเฒ่าอยู่น่ะสวนแบบนี้บ่
มันมีหลายหลายหลายสายพันธุ์เนี่ย
นี่
สนนี่ก็ได้ มีใบใหญ่ใบน้อยใบหูเป็นหมอกเลย ขนาดว่าใบได้นี่
หมอกเลยวันนี้ก็จะเย็นดีเว้ย
เออ เกือบใบสองเนี่ยยังมีหมอกอยู่
ตอนนั้นก็ยังมีประชาชนบ้านเมืองก็จะมาตัดปลูกยางอยู่เนาะโอ้โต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 สูงๆพอดีก็ยังมาเว้ย
เออ
โอ้คัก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  ใจวินเนอร์ไม่เถ่าเอ้ย <laughs> ว่า เนี่ย
โอ
งาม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 
้
โอ้ยพอเถ่าเรื่องไป
ภาคอีสานเฮานี่หาเบิ่งได้ยากแบบนี้
สวัสดีพี่น้องเด้อนี่ เอ่อเส้นทางจากภูเรือไปด่านซ้ายนะครับเราจะจะเจอสภาพบรรยากาศสองข้างทางจะเป็นแบบบรรยากาศที่สดสวยมากนะครับผม Amazing Thailand นะครับผม Amazing ภูเรือ ดูเลยครับบรรยากาศ ผู้ใดสนใจติดต่อมานะครับและ Kob Taxi พาเที่ยวสังกัด คูณทรัพย์ <laughs> ติดต่อทางพ่อเฒ่ามาได้เด้อทางอเมริกาก็ได้เออทางนี้ก็ ได้เบอร์ทุ่งเบอร์โทรถามพ่อเฒ่าได้เด้อครับ หลานเคยพ่อเฒ่าพูนนี่แหละ ว่า
เที่ยวแบบสะใจเลย
เที่ยวแบบสะใจเลยครับผม อยากแบบใดบอกต้องการแบบใดได้เบิดนะครับสิพามาแบบเที่ยวเขาเที่ยวดอย เอ่อ สไตล์แบบธรรมชาติ แบบพื้นบ้านเมืองไปดู บนดอยไปดูชาวเผ่าครับ ชนเผ่า ได้ทุกแบบ หรือจะต้องการแบบทันสมัยไฮโซแบบดินเนอร์ ล่องเรือ มักล่องแพมีทุกแบบครับผมได้ทุกอย่าง ราคาไม่ต้องพูดถึงราคากันเองแล้วแต่จะเห็นใจนะครับเนาะ <laughs> บ่เรียกร้อง <laughs> แล้วแต่เมตตา เราไม่ใช่รูปแบบบริษัทนำเที่ยวเนาะ ไม่มีมาตรฐาน ราคาแบบแล้วแต่จะให้เลยนะ
แต่แต่ท่านผู้โดยสารท่านลูกค้าเสียใจ
เดี๋ยว แล้วแต่ทางลูกค้าเสียใจ ให้จังไหนก็ได้แต่ว่าให้กลับมางวดหน้าให้แท็กซี่คันนี้จอดอยู่ไว้มาถึงยึด
เออ ด่านทุกด่านเขาลาวเขาเขมรส่งได้หมด
ได้เบิด ส่งได้เบิด
เขาพม่าก็ได้
โอ้
แต่เออ
แล้วน้อยเนาะ
นะ
คักคักคักเบิ่ง
ใส่สินคือบ้านเฮาเนาะ
เออเขาใส่ได้คนทางนี้
เออมีแต่คนบ้านเฮานี่ล่ะนี่คนลาวนี่แหละ
อืม
ก็ยังเว้าซื่อๆ
อำเภอเอียงก่อน อำเภอด่านซ้ายมั้ย
ด่านซ้าย
อำเภอด่านซ้าย
ด่านซ้ายก็ยังว่าเลยอยู่เนาะ
เป็นอำเภอด่านซ้าย
เออนี่เดี๋ยวพระธาตุศรีสองรักนี่
นุ่งสินนุ่งผ้าถุงกันนี่ล่ะ
ผู้ใดสินเนาะสินบ้านลาวบ้านเฮานี่
อืม อืมแล้วเราว่าเท่านี้ล่ะ
เขาสิมาบอกว่ามันเป็นลาวเนี่ยบ้าเขาจะผมสิสร้างเด้อ
บ้านเมืองที่ที่เป็นมันโกกมันเขกอยู่
สามร้อยเมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกฮานายูเข้าสู่ถนน
โคกนั่นโน่นนี่อยู่แถวๆนี่
นาแห้วอำเภอนาแห้ว
หมายเลขสองพันหนึ่งร้อย
เออหน้าแหวก็
นี่แหละ
สิบสาม
ยังมีอยู่ เอออย่าว่าอย่าไปโลอย่าร่มเก่าก็ยัง <laughs> ไปร่มเก่า
ก็ ค่อยแท้
อืม
เออเนี่ยเขาจะกลับมาเอาไปพระธาตุศรีสองรักอีกเขียนนึงอยู่
อืม
เลี้ยวขวาที่ทางแยกฮานายูเข้าสู่ถนนหมายเลข
พิษณุโลกเพชรบูรณ์
สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม
ว่าหน้ายุ่งก็มีมัน
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายที่ซอยเทศบาลสี่
จะเป็นไทยได้จังได๋เนาะ คือด่านซ้าย จังหวัดเลย
นาแห้วอำเภอนาแห้ว นี่แหละที่ผมมาอยู่เคยมาอยู่นั่นนาแห้วนาแห้วนี่นะ
หน้าแหวนี่วะ
เออ แถวนาแห้วนี่แหละ อย่างก็สีอย่างพวกเพลงพวกเพลง
มาฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย พระธาตุศรีสองรัก อยู่จังหวัดเลย
โอ้มาถ่ายรูปกันดีอย่างว่า
ถ่ายรูป
จ้า
มีแต่คนสวยๆอ่า
รูปสวยนี่เอ้า สวยแล้วทึกเลขความบอกันทึกเลขเอาไป
สวยๆ นะ
รางวัลที่หนึ่งอะ
ถ่ายรูป ซื้อรางวัลที่หนึ่งสองห้า
ยังยังยังไม่ได้ซื้อ
ก็ขอถ่าย
เลข เลขยังแหละเลขอะไร
สองห้าค่ะ
สองห้า
ซื้อแล้ว
ลงเพจ
ไปลงเฟซเลย
ลงเพจ ไปลงเพจ ทีนี้เอาไปป้าพี่ฝากน้องที่อเมริกา
โอ้ ไปไกลแล้ว
ที่อเมริกา
ไปไกลนะ
คนมาจากอเมริกาคนนี้นะ
หนึ่งสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อเมริกาเป็นทูตนี่นะ
ว่าคนคนลาวเนี่ยแต่ว่าได้ไปได้สัญชาติที่อเมริกานะ
<laughs>
มีแต่โพดเนี้ย
บ้านน้องเขา
มีแต่โพดมีแต่ฝรั่งเนี่ย มาเห็นนอกเห็น
พาคนมาเที่ยวนะ
โพดมา
มาเที่ยวไกลให้นะคะ
เออ
คนไทยนี่เนาะอยู่ประเทศ
เมื่อแรงขับเจอกันแล้วเอาเงินให้ซื้อเหล้ากิน
เจอ
พาเพิ่นมา
ได้เด้อ
เจอเจอที่ไหนเจอที่ไหน
เที่ยวนะ
เออ
แต่ว่าประวัติศาสตร์
แต่ เจ้าโฮนี่เหรองานเจ้าโฮ
เจ้าโหอยู่อยู่อยู่บ้านเจ้าโหนะคะ
โอ้เจ้าโหเนี่ย
อยู่อยู่ข้างล่างนั่นค่ะ
เออ
เจ้าโฮก็เห็นที่หีนี่
แล้วก็มีหมอหลามมาเลยไง
มือเลงลำซิ่ง
มาแรงมาลำซิง
เออ
เออ
เอ้ย
เออ
ตั้งร้านเจ้าโฮนะ
ฟัง
ก็เลยคืออัน
ไป
ฝากเรามา ขอบคุณหลายๆครับผม ครับผมครับ
เดี๋ยวรบกวนใส่เสื้อคลุม
เสื้อแดงบ่ได้ เพิ่นว่าใส่สีแดง
ปรำปราบ้างตำนาน
พระชาติศรีสองรักพี่น้องเอ้ย พวกมาถึง
วดานมั่ง
อืมไม่เคยมาจากเสียในชีวิต นะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยความสวยงาม
ดอก
อืม พาจะมาขอพร มา ขอความรัก แต่ว่าที่นี่ล่ะ จะมาคำว่าสีสองรัก อืม โอ้
เออ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร
อืม
องค์พระธาตุ ครับใครมีความรัก สมปรารถนาหรือเป็นที่สมปรารถนาแล้วมาขอ พรจาก พระธาตุศรีสองรักจะได้คู่ครองตลอดรอดฝั่ง ถือ ทอง กระบองยอด
หมดเด้อเบิ่งไปรอบๆพี่น้องเอ้ย ถอดรองเท้า สี สามรัก นี่ ข้างในก็มีพระ พระ พระเด็กพระน้อย โอ้
จังไดเลย
ย่างรอบๆ หืม อันไหน แล้วก็เอาไปว่างมัน นั่นเอง มามามา นั่นแหละ ทำไมจุบเทียน มา ไปประชาสีสองรัก อู้ขอให้ มีความหักความ สมหวังเด้อขะหน่อย มา ไหว เป็นเพื่อ เป็น กระทำบิตในชีวิตเป็นครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยว นั่น ภาษาไทย จังหวัดเลย แม่นตัว อ่าพากให้แน่
เอาแต่ อันนี้นะครับเริ่ม จากด้านซ้ายไปอย่างก็เมื่อกี้เนี่ย ยินปากซื้อเป็นบริษัทจะมาสีสองสาม
เออพระธาตุศรีสองรัก
ไปอำเภออย่างไทยอย่างนะไทยไทยสงหรือไทยอย่างก่อนเมื่อกี้ ก็จากไทยอย่างดอกเนาะไทยไทยนี่แหละครับผมเอ่อกำลังสิออกมุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงรายเนาะเบิ่งสองข้างทางก็เก็บบรรยากาศของสองข้างทางมาฝากพี่ฝากน้องฝากผู้ชม
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับจังหวัดเชียงรายตามเส้นทางของ
ฝากผู้ ติดตามเนาะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติฝากพี่ฝากน้องเด้อทางในทางอเมริกาหรือทาง บ้านลาวทางบ้านเขาก็ได้เออผู้ใดบ่ได้มาก็เที่ยวพ่อเฒ่าพูนพาเที่ยวกับ ทายหูไม่เบิ่งมาพูมาฝากเลย
เออ
พ่อเฒ่าพูนบอกว่าสิเที่ยวเพื่อเด้อผู้อยู่บ้านก็ได้
อืม เที่ยวเพื่อ
เออเที่ยวเพื่อ
กินอาหาร เหนือเพื่อ
เออกินน้ำเมือง
เออ
พรุ่งนี้จะไปแอลพรุ่งนี้จะไปแอลเหนือวันนี้ไปเจอเลยภาษาเลยแล้วเมื่อกี้นะแนวแนวแล้ว
ไปเบิ่งผู้สาวเหนือเพื่อ เออไปแอวเหนือเพื่อ เออไปเจอผู้สาวผู้สาวเลย เพิ่นถามว่าไปกินเบียร์บ่มื้อแลงในบ้านพ่อใหญ่ยังเกาะอยู่ลมนี่ว่าซั่น มีบ่ลำซิ่งว่าซั่นว่าเฮาเราแปลกใจว่า
เออ เออ
ว่าคนเลยเขาฟังบ่ลำซิ่งเป็นอยู่บ่น้อแปลกใจอยู่
เออ ลำเวลามันสิลำมันสิลำยังไงเนาะลำภาษาเลยนี่เนาะ
เออ เออ
อันนี้เว้าภาษาเขาเนี่ยเด้อนะพี่น้องเอ๋ยมามาจังหวัดเลยก็ให้เว้าเลยเด้อ เออ ฟังออกแน่บ่ออกแน่ก็อย่าว่ากันเด้อ ภาษาท้องถิ่น กันว่าภาคอีสานนี่ ขน้อยก็เว้าได้อยู่ว่าภาษาเลยภาษาเหนือก็นิดหน่อย อันคล่องคักๆก็แม่นพูดแล้วภาษา ปากสีพูดแล้ว ภาษาจำปาสักมาแล้วภาษา ขอนแก่นภาษาชัยภูมิมาแล้ว อันนี้เป็นภาษาเลยเด้อที่เว้าเนี่ยนะครับมา มาเลยก็ให้เว้าเลยเนี่ยเด้อให้ให้ให้
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับจังหวัดเชียงรายตามเส้นทางของคุณ
ให้ภาคเลยเนี่ย อันนี้จะมีอย่างโดสนีนี่ก็ได้ โอ้สวนกันอยู่
อะไรมันเสียงผู้สาวอ่า จี พี เอส นำทางดอกอันนั้น ว่าผู้สาวให้รถเด้อผู้สาว จี พี เอส นำทาง
โอ้ยหูอื้อพี่น้องเอ้ย กลืนน้ำไหลยำไหนก็ดังแกะดังแกะอยู่เลยทางไหม
ทางมันขึ้นสูง
อันพอเต่าก็เริ่มเริ่มจะไปน้องไฟได้ไหมเต่า คน คนคนทางมันขึ้นสูง เออเห็นรถรุ่นเดียวกันมาก็ดีใจแน่พี่น้องเอ๋ย ย่านแต่มันขึ้นเขาก็ได้เห็นรถน้อยขึ้นกันแล่นมาก็ ดีใจแน่ ที่ว่ากันก็ให้ว่าย้อนทางนี่บ่ เออ พี่ไอ้มาสีเขาเดี๋ยวมากินมามากินเขาเพิ่นว่า เพิ่นอื่นให้ขอนแก่นกินเขา เอามามากินเขาสุกอะไรใช่ไหมเพิ่นว่า
เออ
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับจังหวัดเชียงรายตามเส้นทางของคุณ
มีเพจหนึ่งเด้ผู้ ผู้ผัวเป็นคนอีสานเป็นคนอันทางใต้นะ เปิด เมียเลยที่มันออกคลิปดีๆดีไหม มันบอกแต่ก่อนมันเล่นดีอยู่สองผัวเมียนี่ ซื้ออย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหลังสิแคบให้ <laughs> มันบอกกันยังว่ายังว่า
อันฝ่ายซ้ายนี่เป็นคนอีสาน
เออแม่นกระจายคนอีสานผู้นี้เป็น
แต่ฝ่ายฝ่ายผู้หญิงน่ะมันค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 นจังหวัดเลย
จังหวัดเลยนะ เออบักหูชี้หูดักนะที่มันเรียนกันพอพอเคยเห็นอยู่อ่ะ
เออ บ่บ่
เออ
บ่บ่ค่อย
เวลามันด่าผัวนะบอกหูชี้หูดักนะ <laughs> โอ้กองเขา นั่นนะว่า งามเลยอ่ะ สิได้ไปหาเมียแถวนี้แหละมาอยู่นี่มันจะได้อยู่บรรยากาศแบบนี้แน่ แฟนเพจคน เมืองเลยเอ้ย
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับจังหวัดเชียงรายตามเส้นทางของคุณ
โอ้บ้านเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าแม่
เนาะ
งาม
หมู่บ้านน้อยๆ
บ้านยังน้อยนะ ซื้อหมู่บ้านอย่างนั้นโลกสามร้อยยี่สิบสองกิโล งาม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  มองข้างทางเนาะโอ้บ้านเขาเจ้า บรรยากาศดีแท้สำหรับ มา นะฝ่าอะไรนะฝ่าคือเราจะนอนทางเลย
คนเลยเนี่ยวิ่งเร็วนะ
คนเลย
มันไปเลยเลย สงสัยไปเลยเลย
ใจใจมันเลยเห็นบ่
สำหรับจังหวัดเชียงรายตามเส้นทางของคุณ
เออ ฝ่าเราเดียวเว้ย